นี่คืออะไรครับ
ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ได้
เราอยู่ที่เรือบนเรือครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เราอยู่ที่เกาะหนูนะคะ อันนี้คือทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ ไม่ใช่อันดามันนะคะ ดูสีน้ำนี่ไหนอ่ะ นี่ไงนี่โลมาสีชมพูสวัสดีค่ะแนนรีเวนบาร์นะคะ วันนี้มีช่องมา collab ช่องนะคะ ช่องอะไรคะ
โจโจไรเดอร์ทีเอสนะครับ พูดเองคนนี้
<laughs> พูดพูดพูดชื่อช่องไม่เคยถูกค่ะ <laughs> โอเค วันนี้ตอนนี้แนนอยู่ที่อ่าท่าแพฝั่งสิงหนครนะคะ ก็กำลังจะขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะหนูนะคะนี่คือเมื่อกี้เกือบจะไม่ได้ขึ้นแล้วแหละครับ
ขออนุญาตจีบเสิร์ตนะครับ
<laughs> โอเคอันนี้ก็กำลังจะลงเรือนะอันนี้คือน้องโมนะคะขึ้นมาดูดิว้าวเอาก็เป็นที่นั่งอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ฝนที่ฝนตก
นั่งนี่เลย นั่งตรงกลางเออ
อะไร อะไรคะเออถ่ายอะไรคะ ถ่ายกันเองด้วยนะคะบอก
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับโอ้ครับ
อ่าท่าแพค่ะท่าแพฝั่งสิงหานคร
นี่เราไปไหนครับ
ไปเกาะหนูค่ะ
ที่เรา
<laughs>
อะไร อยู่บนเรือ
ถ่ายกันเอง
ปังมากเลยอะเนี่ยโดนแสงดูดู นี่นะครับ
อ๋อมีพอให้ด้วยนะคะมีพอให้ด้วย
นี่คือ
<laughs> สวยแล้วค่ะ
อะไรเรือหนักเราหรือเปล่า
เราเราพาแชมเปญมาด้วยค่ะไหนแชมเปญไหนน้องอังโชว์แชมเปญหน่อยค่ะ <laughs> แล้วเรียบร้อย นี่คือ
นี่ เขา
นี่คือแชมแชมเปญใช่ค่ะเนี่ย
ขอดูแคมเปญหน่อยครับ
แชมเปญค่ะ
ไม่เขาไม่ได้เข้าเขาไม่ได้เข้า
เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
เข้านะ เข้าได้นะครับโฆษณานะครับลูกค้าเข้าได้นะครับ
นะครับแชมแชมเปญค่ะ น้องไปไหนแล้วเลยเรากำลังล่า
น้องไปไหนน้องอยู่ไหน
ล่า น้องหายนะคะ เรากำลังล่าโลมาชมพูอยู่นู่นไงน้องอยู่หน้าเรือ
ดูดูดูหน้าเรือหน้าเรือ
เรือเหยียบน้องไปแล้ว
เออเรือเหยียบเรือมีล้อเหรอ เฮ้ย
เอ็นดู
คนอื่นตื่นเต้นมีอยู่คนนึงไม่ตื่นเต้นนะครับ
เอาพี่พี่พี่เขาก็ตื่นเต้นพี่บอกคือเห็นครั้งแรกกันนุกไปไปนะคะ พี่ไกด์ค่ะ ไปข้างหน้าแล้วค่ะ
คนไม่ตื่นเต้นไหม
เออ
หลังเรือเห็นคนไม่ตื่นเต้นไหมดู
อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า นั่นไงนั่นไงโลมาสีชมพูนั่นไงโผล่มานิดเดียว โผล่มานิดเดียว โผล่มานิดเดียวนะคะ นั่นไงโลมาสีชมพูอยู่ข้างหน้านะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ โอ้ยมีสองตัวสามตัวเลยค่ะโลมาสีชมพู มันอยู่ทางนั้นนะคะ ไหนอ่ะ นี่ไงโลมาสีชมพู
ตื่นเต้นนะ
เจอโลมาสีชมพูด้วยนะคะ นี่ ไหนน้องไปไหนแล้ว
น้องมานี่นะ
น้องโชว์ตัวหน่อยค่ะลูก
น้องมานี่นะ
ไม่เราเสียงดังหรือเปล่า เราต้องเงียบๆหรือเปล่า เราต้องเงียบๆ
น้องหายไปไหน
อันนี้นะคะก็คือผาชมพูนะคะของเกาะหนูนะคะ คือมันมันไม่ได้ชมพูหรอก มันเป็นออกแดงๆเนาะ แต่ว่าถ้าเอาไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย มันก็น่าจะแบบว่า เออ เป็นสีชมพูได้ นี่ แต่น้ำทะเลตรงนี้สีสวยนะคะ สีออกฟ้าๆเลยอะ เพราะว่าที่ฝั่งเมื่อกี้มันสีออกขุ่นๆนิดนึง นี่ ปากถ้ำด้วยนะคะ ถ่ายค่ะ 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 ถ่ายค่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่แนนครับ
เป็นผา เป็น เป็นหิน เป็นลานหินชมพูอะค่ะ ขอเรียกว่าผาชมพูได้ไหม ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรอะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือมันไม่ได้ชมพูหรอก มันออกแดงๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปปรับอะไรเงี้ย ใส่ ใส่โทน ใส่อะไรเงี้ย
ส่วนมากก็จะใส่อะไรนะ
ก็เป็นชมพู ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากำลังจะไปถ่ายกันนะคะ ไม่รู้จะพูดช่องไหนแล้วค่ะตอนนี้ คือ คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดช่องไหนแล้ว
เก้าเจ็ดได้ไหม
คืองงมาก อันนี้กำลังถอยไปที่ผานะคะ ว้าว ยอดเลย ตอนนี้แบบพระอาทิตย์กระทบน้ำแบบ โอ้โห สวยมาก
ร้อน <laughs> ร้อน
ไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่เห็นจะร้อนเลยค่ะ สวยมากค่ะ นี่ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กระทบน้ำนะคะ ระยิบระยับ สวยมาก
เดี๋ยวนะพระอาทิตย์จะตกแล้ว
เออ รีบจังเลย
ระวังระวังนะครับ
อืม
จับตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวก็ข้าม
ชึบ โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ลำบากนิดนึง
เออ ระวังระวัง ผาชมพูค่ะ ชมพู
ตกลงว่าชมพูเลยนั่นเลยวะ
ชมพู ใช่
คือมัน มันแบบ
ยังไงคะพี่ พี่พูดมาแล้ว มันมันยังไงคะพี่ ไม่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาไปใส่โทนเอานะคะ เดี๋ยวมันก็ชมพูเองอะค่ะ
ไม่เลยคือถ้าแบบถ้าตัดแดงมันมันมันก็ไม่ได้แดงแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมผมผมก็ลงยากวันก่อนอะผมก็ เราไม่รู้ว่าจะเป็นแดงหรือจะเป็น
เออ ชมพูแหละ
พี่จะให้มันติดทะเล
ชมพูแหละ เออเรากำลังหาจุดถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นี่นะคะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นมันแดงก็มันไม่ไม่มันก็ไม่ได้แดง
แล้วเขานั่นชื่ออะไรคะผาชมพูเหรอคะหรือว่า
มันเอ่อ ท้ายแดงครับเขาเรียก
ท้ายแดงอ๋อ
ใช่ครับผมคือชาวมงแถวนี้เขาเรียกท้ายแดงเพราะมันเป็นท้ายท้ายเกาะ ใช่ครับ
เขาเรียกท้ายแดงนะคะ
ใช่เอง
ใช่ครับผมท้ายแดง
ท้ายแดง
สูตรแดงหรือเปล่าครับ
อันนี้
<laughs>
อันนี้อีกช่องนึงค่ะพี่คนละคนละช่องกัน
ต่ออีกช่วงหนึ่งเนาะอ๋อ
คอเล็บกัน
ตรงนี้มันจะเป็นท้ายแดง ขายยังไงขายเล็ก
บอกว่า ขายังไม่ได้ขาเล็กค่ะ
เราต้อง เราถ้าเราหันหันฝั่งนี้เห็น
น้องน้องเป็นคนแบบว่าขามีน่องอะค่ะ ก็เลยดูว่าขาใหญ่
ขาไม่เนาะ
พยายาม พยายามไม่ขาเล็กอยู่ค่ะ ตอนนี้คือตากล้องหนักใจมาก
ขายังไงแบบให้ขาเล็กแบบ
เออตัดขาทิ้ง เราเจออะไรนะคะ เจอ
ปลา
เจอ แล้วมันร้องแบบตื่นเต้นมากหู เจอปลาด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เบาะ
โฟม
โฟมโนคิดว่าไอ้นี่ อ๋อ ปลาตัวเล็กนิดเดียว
ปลาปิก้าหรือเปล่า
เชียร์ อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเรือนะคะ
เดี๋ยวเออใครอยากถ่ายหัวเรือมาเดินมาได้เลยนะครับเดี๋ยวหัวเรือมันจะสวยมาก
ค่ะ
เพราะว่าเรือจังหวะเรือมันล่องมาพอดีเลย
น้องโมเดี๋ยวถ่ายหัวเรือนะสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปไอ้นู่นก่อน หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ <laughs> หิวใช่ไหมคะ
หิวค่ะ
ลงยังไงคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเนี่ยที่ไหนกันต่อครับ
อ่า เราจะไปอะไรนะด้านด้านขึ้นอ่ะที่มันมีบันไดอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวเราเราเราจะวนไปรอบเกาะก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวไป
อ๋อ ค่ะ
ไปจอดเรือที่หน้าเกาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทำนะคะ สวยจัง
อันนี้คือรูอะไรครับเนี่ยครับ
ตั้งข้างล่างเลยค่ะ
นี่รูอะไรครับ
ดูอะไร
เป็นถ้ำครับผม
รูอะไร
ทำอะไรอ่ะ
รูคดครับ
มันมีชื่อไหม ไม่มีชื่อใช่ไหม
ยังไม่ตั้งชื่อไม่ทัน
ตั้งชื่อไม่ทันอ๋อคิดไม่ทันตอนนี้คิดไม่ทันนะ
คิด คิดคิดชื่อไม่ทันนะคะ ว้าว
เดี๋ยวเราจะวนไปรอบเกาะกันนะครับ
ตั้งตั้งง่ายๆก่อนแล้วกันครับ
ไปนะครับนี่คืออะไรครับ
ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ได้
เราอยู่ที่เรือบนเรือครับ
ไม่ใช่ค่ะ เราอยู่ที่เกาะหนูนะคะ อันนี้คือทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ ไม่ใช่อันดามันนะคะ ดูสีน้ำนี่
ไหนครับสงขลาใช่ไหมครับ
สงขลาหาดใหญ่หาดใหญ่ค่ะ
สงขลาอาจจะอยู่สงขลา
หาดใหญ่ค่ะ หาดใหญ่กับสงขลาไม่เหมือนกันนะคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่ายังไงเออหาดใหญ่กับสงขลาใช่หาดใหญ่ไม่สงขลาค่ะ ช่วยประท้วงหน่อยค่ะหาดใหญ่
หาดใหญ่คือทำไมหาดใหญ่สงขลาไม่เหมือนกัน
หาด เด็กเด็กหาดใหญ่ก็คือเด็กหาดใหญ่ใช่ไหมน้องโม
นี่นี่หาดใหญ่
เด็ก เออ เด็กหาดใหญ่นี่เด็ก
สงขลาก็คือเด็กสงขลา
เออเด็กสงขลาคือเด็กสงขลาค่ะ ใช่น้องอังใช่ไหม
อย่าไฟกัน
อย่าไขว้กันค่ะ โอเค อันนี้คืออ่าวไทยนะคะ โอ้โหสีสวยมากนะ
อ่าวไทยอะไรคือทะเลครับอันนี้คือทะเล
กวนตีนค่ะ กวนตีนนะ สีสวยมาก ตรงนี้จะเหมือนที่สตูลนะคะ พี่ก็บอก
เราจะถอยเข้ารูบ่อยมากเลย
พี่คะที่สตูลชื่ออะไรนะคะ
เออรู้สึกปราสาทหินสาม
ปราสาทหินอะไรแล้ว
ปราสาทหินสามพันยอดนะคะ
ยอด
คล้ายๆค่ะคล้ายๆคล้ายๆดูค่ะ
ไม่แน่ใจผมเคยไปเที่ยวแล้วแต่ผมจำไม่ได้ ด้านหน้าครับจะจะเป็นยอดแบบ ชัดกว่านี้อีก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ตกลงไม่ไม่เล่นน้ำ
สะพาน เล่นเล่นทันไหมพี่ไม่ทันแล้วเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่เราลงไปเก็บภาพก็ได้
ได้อยู่ใช่ไหม ได้ค่ะ
สองสามสี่อันพอชุดเปียกเราก็ขึ้น
ค่ะ โอเค เล่นน้ำได้นะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวแนนจะลงไปเล่นนะคะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเราว่าเล่นน้ำได้นะ
เออ คือพี่คนขับเรือบอกว่าแนนต้องลงแล้วนะคะน้ำคนจะได้เห็นว่าว่ายน้ำได้จ้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นหาดนี่ เป็นหาดลงไปได้ น้ำใสด้วย ว้าว
สวยอยู่ได้อยู่ระวังลื่นนะครับตรงนั้นอ่ะ โอ้ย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 
ไปอะ
โอ้ยสวยพอดีเลยพระอาทิตย์ตก
คือเล่นน้ำได้นะคะตรงนี้แต่ลื่นนิดนึง เป็นหาดทำยังไงลงไปไหมนั่งบนหินทำอะไรดีมีท่าให้ไหม
หืม
แหวกว่ายเลยค่ะ
ดับไปแล้ว
ดับแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
แบตหมดเหรอ
แบตหมดพอดีอยู่อยู่ก้อนนี้
แต่มันได้แล้วนะจังหวะเดินลงมาพระอาทิตย์ตกพอดี
อ๋อได้ได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะแนนก็ต้องกลับก่อนนะ เมื่อกี้ GoPro แบตหมดนะ ก็เลยอันนี้เอามือถือน้องถ่ายนะคะ ขอปิดคลิปหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้ายังไงสนใจเดี๋ยวยังไงแนนจะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ จะติดต่อพี่เขามาล่องเรือนะคะ ไปแล้วค่ะ ยังไงฝาก subscribe ข้างล่างแล้วก็ฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย